แม่งเบียวไอ้เหี้ย ตรงนี้เลยออมอย่างนี้เลยเฮ้ยมันอยู่คุ้มหน้ากูออมเมียเตะปะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเอาป่ะ มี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 
มันอยู่คุ้มหน้ากูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนี่กูมึงเข้าเลย
ยำกระหม่อม สวนจานอ่าไอ้เคลเฮ้ยไอ้น้อง
<laughs>
เฮ้ยรอรอพล
เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป
อ่าบอลเอ
ไม่แน่ เฮีย passive มึงไม่ถึกเลยวะน้อง
ไป
passive ไม่ถึกเลย
ไอ้แวนช่วยเพื่อนดิ
แล้วจะเมกกูมันลดกี่เปอร์เซ็นต์เถอะน้องไอ้
ช่วยเพื่อนดิ
โอ้ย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 ปั๊บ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 
เหี้ย
ก่อน
อ่าผิดพลาดแล้วมึง ยี่ห้า
เฮ้ยไม่พลาดแล้วมึงไอ้โฟนมึงพลาด
นี่ไ
เออ
แล้ว
งเชียแฟรี่เทลพลังนัก
พลาดแล้วพลาดพังชีวิตไปมึง
แล้วนะ
สืบ
ทำไมวะ
มึงการเมื่อกี้แบบพูดพลาดพลาดอะไรอ่ะ ถ้าไม่ช่วยผมจะผมจะเอาตูดแทนอ่ะ
ไอ้เฮียนี่มึงจะใส่ไฟ
ผมมีคุณมีนักสืบผมเป็นดาก้าสเลเยอร์คุณน้อม
มึงจะใส่ไฟทำไมวะไอ้เฮีย
โอเคโอเคดีมาก
เขาบอกจะเป็นคนดีไอ้เฮียเขาแค่บอกว่าเขาพลาดแล้วไอ้สัส
เออ
อ๋อพลาดแล้ว
อะไรของพวกมึงโอ้ยออก
เอาก็ผมก็บอกพลาดพลาดสักอย่างกูคือกูไม่ได้บอกว่าแบบเล่นเคียอะไรอย่างนั้นไอ้สัตว์มึงคิดเองเองไอ้สมองควายกระทิงเอ้ย
อ๋อแม่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
พี่น้อง
เฮียแล้วกูขึ้นเลยไงกูข้างเลยไงเฮีย
เย้ คนดังเลยเย้
ช่วยด้วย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 
มานะแวนไปเดี๋ยวผมข้ามต่อเอง
เฮ้ยมันไม่มี passive ออมเพื่อน
ใช่แต่แต่นั้นกูว่าเฮ้ย
เฮ้ย passive ถึกออมทำงานนี่ไง
เชียร์แล้วเมจเชียร์แล้วเมจมีผล
ใจเต็มบนเพื่อน
สลับเลยไง
ขัดว่าเปล่าสลับ
เฮ้ยคุณพลขายไว้เพียบเลย เอ็มน้ำมันเอ็ม
ดึง แล้วก็ดึง
สวยเอ้ยโดน
เอ
คอมโบ
ไงป้ระเด็นน่ะโดนไงประเด็นน่ะ
ย combo เด้งดึงไอ้เหี้ย combo เด้งดึง
จริงจริง เฮ้ยเชื่อพอตีผมเชี่ย
นี่มาเดโม
มึงจะอยู่เลนไหนกันแน่เนี่ยฮะแวนครับ
กูกดอยู่ไอ้ออมไม่โง่ว่ากูขอบัฟนะขอบคุณ <laughs> ผมแพ้มานาเปลืองคุณน้องมานาผมจะหมด เฮ้ยขาดอยู่ออมขาดอยู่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 
เดี๋ยวเหี้ย เออขัดแน่พล
อ้างทีออม เฮ้ยขัดจรวดมันออมกูขัดมัน
พลทำดีมากพลแต่แต่กูโดนพิษว่ะพลกูโดนพิษว่ะ
อ่ะอ่ะ
กูโดนฝั่งตัวเองตัดตัดเกิดไอ้สัตว์ กูเข้าใจอ่ะเป็น ฝั่งถ้าฝั่งนู้นมาไม่ว่าเมื่อฝั่งตัวเองทำ ทำไม่อยากสู้เลยไอ้น้องเอ้ย สวยแน่
เอ้า
ระเบิดตู้
สวย
แล้วกู แม่งเก็ตเลยแม่งไปล็อกอาญาไอ้สัตว์
เอ้ย
ไป
มาแกงได้มาแกงได้มาแกงได้
ไป
เอาไม่หนีด้วยเอาประเด็นอะมันคือไม่หนีด้วยประเด็นอะ โอ้
นี่ไงลีเจนดารี่เฮีย
ย โดน ตึงเกินบางที
เหลือการเหลือง
เฮ้ย อุ้ยยกสองไอ้นี่ฟิกทัน
นี่ไง combo เด้งดึงไงออม
ไม่ใช่ฟิกดิ จริงจริง
ไปชุบกันนะ
เฮ้ยบอล
เอ้าหยาดมันตายไม่ใช่เหรอเอามาแกงตาย เหี้ยกูไม่คู่แข่งเลยว่ะ
รถเมจพล
จะมีได้แต่ใจแต่ก่อนโต ไม่เอาเงียบไปวะ อ๋อตาย ไปดีกว่า
ต้องบอกเบอร์แค่สิบไปที่แรกเลยวะเนี่ย ไอ้นี่มันห้าวะจบได้ไอ้ที่ห้ากู
แต่ออร่าวากูแม่งโคตรมีประโยชน์
อ้าวโอเคยอมแพ้สัตว์จบเลยกู ไป
ซัสึโอ้ยกูต่อยป้อมเดียวแตกโคตรตึงอ่ะ
เอ้ยน้อง ตัวเมตาที่สู้ตัวนอกเมตาเหรอวะ
เฮีย
ไอ้เนี่ย
โอ้ยเฮียแม่งพูดกับสกัด
มาเอ้ยใครมาวะเนี่ยเฮียมึงพาใครมาเพียบเลยวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวพอยังโดนเลยเอ้ยใครเข้าไปมาลาดเนาะ
เคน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 
เออมันกระพริบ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 
เฮ้ย ตัดเลือด เฮ้ย เฮ้ยสวยพลสวยจัด ยิงอยู่ยิงอยู่พลอ่า
ตามสตาร์ให้
ไอ้เหี้ยออมตายเฮ้ยอ้าใจเอ็กคาลิเบอร์
กูว่าแล้วไม่ต้องปาดาวใจหากูดาวใจสีฟ้าด้วยสัตว์
ให้มันเน้นตีมสีชมพูอย่างว่าฝั่งโน้นไอ้เหี้ย
เออเอ๊ะ
ใส่สุด
อย่าอย่า ไอเดเฮียสัตว์เอ้ยแม่งเล่นกูไอเฮียฝั่งมาฝั่งกูแม่งก็เล่นหมดไอสัตว์
กูเห็นไอ้เหี้ยพลง้างกูกวนตีเลย
สัตว์เอ้ย
แต่ติดกูต้องใช้เวลาไงคุณออม
เออมันแค่เวลาไงมึงก็ฆ่ากูอยู่ดีเลยไอเฮียน้องอ้างไอสัตว์
ใส่สุด
ไอไอไอคาคอมมึงอะ เอออีกนิดมึงใช้คลิปกูอีกนิด คลิปกรรมก็มี
โอเคโอเค
เออ สัตว์เอ้ยเพื่อนกูกูได้อยู่ เฮ้ย
โยกู
ตายเอง
เนมมันลึกมากเนมมันลึกมากเนม
จะตายเอง
ตายโง่ๆเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย
เฮ้ย กลบมาดิกูจุก
พลทำไมไม่เข้าเลยวะพล
เอามาดิ
กูต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
หวยแล้ว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ
มีความสุขเดือดชอบอ่ะ
เฮ้ย มูลาด
ไม่เอาไม่เอา
มูลาดอ่า มูลาดไปเอา
มูหลาดเหี้ยมูหลาดไปแล้วมูหลาดไปแล้ว
เออมูลาดไปเอาตรงนู้นอยู่มาช่วยกัน มันกลับมาข้างหลังแน่นอนพลนี่ไง นี่ไงกูว่าแล้ว
ดีจินเดรี่
ถอยหน่อย
เทปคิวต่อป่ะไม่โดนโดนบัตรแทนสแปมกันไงเอ็ม
โอ้ยความแตก
กดเถอะไอ้เหี้ยมึงกดเถอะ
ไม่ยอมเฮ้ยเทกูโดนกูช่วย ไม่ได้ไม่ได้เทกูโดนกูต้องช่วย กูแล้วมึงไปเร็วพลมึงทรมานกันไปกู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 ทนเห็นไม่ไหว
กูเหงื่อแตกเลยเฮีย ไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือน้ำตาไป กูเฮียลูกรักลูกพ่อ
โอ้ไม่นะ
คุย
โอ้ยเย้ยเธอเทนเทนเทน
มันแรงเกินไปว่ะคุณออม
กูให้ละดอได้เฮีย
แจมอะไรไปเยอะ โย่ มาเยอะเยอะ โยโก้เฮ้ยไม่ไม่ไม่ยิงคนนี้เราเราไม่รู้จักเราไม่ยิง เรายิงคนที่รู้จักกัน เราจะยิงคนรู้จักกันเท่านั้น
ไม่
คนละคน คน
เอาละ
ไอ้เหี้ยหายังไง
โอ้สกัดคุณโดนต่อยฟรีสกัดคุณตายน่ะตาย อ่ะเทนตายต่อเทนตายเฮ้
อุ้ยแรง
เฮ้ตายตามไงเอ็ม
เอ้ มึงแน่จริงเข้ามา
อืม
มาช่วยนะเนม
ได้หนึ่งกูได้หนึ่งเอ๊ะเอ๊ะอันแน่มึงใครเนี่ยไอสัตว์
มันไปบน
ไม่ไม่มึงบอกว่าไอออมกูมาช่วยแล้วเว้ยไม่ใช่กู
เอ้ยกูได้หนึ่ง แต่มันคิวเอ้ยมันซูมติดซูมนี่ติดซูม อ๋อ ไปอะไรเหี้ยเฮ้ยมาดิ กูเป็นฮีโร่กูทิ้งใครไม่ได้
มันอาตีแล้วมันอาตีแล้วไอ้ยุยอะ
โอเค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  เอ้พลอย่าเพิ่งพล
พูดที่อะไรอะ
<laughs> มาคาพูดมากกันเรา เฮ้ยอู้สวยจัดโอ้โหเฮียสวยจัดโอ้โหเฮียเฮ้
ทำกระหม่อม ต่อได้ต่อได้
ย skill ไม่มี skill ไม่มี
ไม่ได้ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้นิดเดียวเนี่ยมีติไหม
ไป กูไป
เฮ้ย
แล้วกูกดอติจะแบบเป๊ะๆด้วยสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโดนเลยเนี่ย
ไอออมได้เว้ยได้
ขอโทษเนี่ยไม่เหี้ย
ได้อยู่อยู่ออมเมื่อกี้
เอ้ยได้อยู่อะ
เออได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยกูได้กูได้มูลาดกูได้มูลาด เฮ้ยหลบโดน How many finger
เฮียตายก่อน
สวยบอล อ่ะ How many finger ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เดินไอ้สัตว์ไม่น่าออกเท้าแล้วกูดาวเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาเอาไอ้เหี้ยบนสุดเลยสัตว์เขาเหี้ยเลย มีกี่นิ้วน้อง
เออนี่ไงหิวแล้วเหรอไอ้สัตว์หิวแล้วเหรอ
นับถูกเปล่า เออมีกี่นิ้วน้องนับถูกเปล่า เฮ้ย มีกี่นิ้วน้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเย้ กูมีตีสัตว์ เสืออะไรเหี้ย
อีกกูเกือบตายกูเกือบมาเจอใบจากพอดี
เฮ้ย ไปอีกแล้วสัตว์ มีกี่นิ้ววะน้องนับดิ มันนับนับถูกว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยนับถูกนับนับกูยาวจัดเลยพลพลพลอุ้ยอุ้ยมึงมึงเกือบดันมาฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ยพล
สวย
หมดแต่ซูมไอ้ควาย
เหี้ยสัตว์ เหี้ยเกือบแล้ว
ไม่คุณออมผมจังหวะขัดไงคุณออมขัดจรวดอะ
อ๋อ จรวดอืม
บอกฟ้านะเว้ยออม
ใจเย็นน้องกินอะ เฮ้ยกินนิ้วน้องเอาไอ้เหี้ยไม่ทัน
ฟาคิวปะเนี่ยปะเนี่ย
Dominating ไอ้น้อง
ไอ้กูฟาคิว เชี่ย
ไม่เห็นสิบเมตรเลย
นะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดคุณเอ็ม อ่า